เอาละพามาเจอกับสล็อตมังกรกิเลนขาวนะครับนี่ทุนหนึ่งพัน มาเลยครับวันนี้เริ่มกับ bet กี่บาทครับหนึ่งพันเอ็ดนะวันนี้ กับเกมนี้เลยครับมังกรกิเลนครับเกมที่ใครๆก็ชื่นชอบเลยครับเกมนี้ครับมีมาอย่างยาวนานเลยนะไม่เคยขีดขีดบอกเลยว่านี่นะครับสำนักวายมาแบบนี้ครับแตกไหลสุดไปเลยครับ ไหลสุดๆไปเลยครับนี่นะตัวคูณมามาเอาตัวคูณ double คูณมาแล้วครับสองคูณสองครับ พร้อม scatter สามตัวมาแล้วครับสำนักวายหายไป ลุ้นตัวที่สี่หนึ่งตัวครับนี่มาแล้วสี่มาห้ามาห้าเลยทีเดียวครับโอ้โห นึกว่าจะมาหกมาเจ็ดแล้วทีเดียวนี่ scatter ห้าตัวเข้าไปครับนี่เป็นบวกคูณหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกสามคูณหนึ่งเลยนะ นี่นี่ครับเริ่มต้นตัวคูณสามไปด้วยกับสิบเอ็ดที่สปินนะครับนี่โอ้โห เกมนี้มีลูกเล่นเยอะแยะมากมายนะครับให้ได้ลุ้นกันเลยนะนี่มังกรกิเลนนะครับขาว นี่เขาว่ากิเลนขาวครับเกมนี้เป็นเกมออกสไตล์แนวจีนนะครับ มังกรจีนเลยครับนี่ เราจะมีฟรีสปินบวกหนึ่งมาแล้วให้นะครับนี่ คนอ้าวมาแล้วครับโอ้ถุงเงินครับถุงเงินเงินทองถุงเหลืองมาแล้ว สวยงามครับรับเงินรางวัลก้อนโตกันไปก่อนครับมาแล้ว โอ้กำไรมาก่อนครับ มีสิบสามเข้าไปแล้วครับจังหวะนี้ และเหลืออีกเก้าสำนักวายตัวนึงเข้ามาแล้วก็มังกรกิเลนครับ สี่สิบหก อืมแตกเยอะๆแล้วนะครับ สองสี่คูณสี่สุดท้ายครับตอนนี้อยู่ที่คูณสิบเก้าแล้วทีเดียว นี่ถุงเงินมาแล้วช่องแรกครับลุ้นช่องแรกถุงเงินตกมาอ่าตัวคูณยังมีลุ้นต่อครับเมื่อกี้หายไปแล้วถุงเงินมาอีกแล้วครับ อ่า รับเงินรางวัลก้อนโตไปเลยครับวันนี้ สองพันกว่าบาทเลยทีเดียวคูณสิบห้าแล้วครับรับเงินรางวัลรวมไปก่อน สองพันห้าครับโอ้โห ทุนแค่พันเดียวครับวันนี้สุดโหดสุดปังไปตามกันไปเลยครับผมนี้เล่นเบ็ดสูงๆนี้ได้สบายใจเลยครับ วันนี้ครับเล่นเบ็ดสูงได้สบายสายผิวเลยครับผม ยังไงนะนี่สิบมาแตกมาแล้วครับไหลนะครับโอ้สวยงามครับไปแล้วสิบ จังหวะนี้มังกรกิเลนก็แตกไปครับสล็อตวายมังกรกิเลนเอาเข้าไป ขึ้นมาแบบนี้แตกรัวๆครับอุ้ยอะไรจะขนาดนี้ครับสองหมื่นขึ้นมาเลยทีเดียว โอ้โห ยังไม่จบครับเงินรางวัลก้อนโตแบบนี้ครับระดับ super mega อะไรเลยทีเดียว mega ก็ไม่พอครับเมื่อกี้ครับมังกรกิเลนแตกมาห้าหกตัวเลยทีเดียว เป็นไงนะครับ super mega ครับนี่ฮะ ไหลไปถึงไหนฮะ สองหมื่นสองหมื่นโอ้ยสองหมื่นสามเลยทีเดียวครับเป็นไงนะครับเนี่ยโอ้ โหดสุดห่วงจริงๆครับ เกมนี้ครับนี่คุณจะเล่นไปถึงร้อยก็ได้สบายใจเลยครับนี่ครับ กำไรเราได้โหหลักหมื่นเลยแล้วนะครับนี่มังกรกิเลนขาวนี่นะถ้าเกม พี จี นะครับฝากกันไปด้วยด้วยนะครับผม